อัญชลี วันทา อภิวาท ลงแทบบาทพุทธองค์ผู้ทรงสอน สมพระธรรมนำหนุนอันสุนทร พระจงจรเจริญวัดสิ้นวัตตา ข้าขอน้อมนำไตรรัตน์อุบัติเสียร พระสงฆ์เวียนรับธรรมวัตรตามศรัทธา โปรดสงเคราะห์ส่องใจให้ดวงตา เห็นธรรมาภิสมัยพ้นภัยเทอญ น้อมอัญเชิญพระไตรปิฎกยอยกแจ้ง สอนถ้วนแล้วสิ้นเคลือบแคลงสิ้นสงสัย สวมศรัทธาคุณพระรัตนตรัย เป็นหลักชัยแห่งชีวิตตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบถวายความเคารพแด่หลวงพ่อ พระราชวัชรธรรมภานี ประธานสงฆ์วัดปัญญานันทาราม ท่านพระอาจารย์มหาด็อกเตอร์เฉลิมปิยทัสสี เจ้าวาด พระมหาสมพงษ์กันตะธัมโม เจ้าคณะตำบลคลองหก ขอโอกาสสามเณรแม่ชีวัดปัญญานันทาราม ธรรมสวัสดีธรรมิกทุกท่าน ข้าพเจ้า ติปิกะโคสโก นายสมพรบัวครื้น เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรมจากพระไตรปิฎกก่อนเทศนาดังนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่ 20 พระตตุตาปิฎกเล่มที่ 12 ฉบับมหาจุฬา อังคุตตรนิกาย เอกทุกกะติกานิบาต ตถาวัตนสูตร ว่าด้วยเรื่องที่ควรกล่าว พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ตถาวัตถุสามประการนี้ ตถาวัตถุสามประการอย่างไรบ้าง คือ 1. ควรกล่าวถ้อยคำย้อนอดีตกาลว่า อดีตกาลได้มีอย่างนี้ 2. ควรกล่าวถ้อยคำมุ่งถึงอนาคตกาลว่า อนาคตกาลจักมีอย่างนี้ 3. ควรกล่าวถ้อยคำสืบเนื่องกับปัจจุบันกาลว่า ปัจจุบันกาลมีอยู่อย่างนี้ ชาวโลกพึงรู้จักบุคคลได้ด้วยการมาร่วมประชุมสนทนากันว่า ผู้นี้ควรพูดด้วยหรือไม่ควรพูดด้วย ถ้าบุคคลนี้ถูกถามปัญหา ไม่ตอบโดยนัยเดียวซึ่งปัญหาที่ควรตอบนัยเดียว ไม่จำแนกตอบซึ่งปัญหาที่ควร จำแนกตอบ ไม่ย้อนถามแล้วจึงตอบปัญหาที่ควรย้อนถามแล้วจึงตอบ ไม่พักปัญหาที่ควรพักไว้ เมื่อเป็นอย่างนี้ บุคคลนี้ชื่อว่า ผู้ไม่ควรพูดด้วย แต่ถ้าบุคคลนี้ถูกถามปัญหา ตอบโดยนัยเดียวซึ่งปัญหาที่ควรตอบนัยเดียว จำแนกตอบปัญหาที่ควรจำแนกตอบ ย้อนถามแล้วจึงตอบปัญหาที่ควรย้อนถามแล้วจึงตอบ พักปัญหาที่ควรพักไว้ เมื่อเป็นอย่างนี้บุคคลนี้ชื่อว่าผู้ควรพูดด้วย ชาวโลกพึงรู้จัก บุคคลได้ ด้วยการมาร่วมประชุมสนทนากันว่า ผู้นี้ ควรพูดด้วยหรือไม่ควรพูดด้วย ถ้าบุคคลนี้ถูกถามปัญหา ไม่ตั้งมั่นอยู่ในฐานะและอฐานะ ไม่ตั้งมั่นอยู่ใน ปริกัติไม่ตั้งมั่นอยู่ในเรื่องที่ควรรู้ ไม่ตั้งมั่นอยู่ในเรื่องปฏิบัติ เมื่อเป็นอย่างนี้ บุคคล นี้ชื่อว่าผู้ไม่ควรพูดด้วย แต่ถ้าบุคคลนี้ถูกถามปัญหา ตั้งมั่นอยู่ในฐานะและอฐานะ ตั้งมั่นอยู่ในปริกัติ ตั้งมั่นอยู่ในเรื่องที่ควรรู้ ตั้งมั่นอยู่ในเรื่องปฏิบัติ เมื่อเป็นอย่างนี้ บุคคลนี้ชื่อว่าผู้ควรพูดด้วย ชาวโลกพึงรู้จักบุคคลได้ด้วยการมาร่วมประชุมสนทนากันว่า ผู้นี้ควรพูดด้วยหรือไม่ควรพูดด้วย ถ้าบุคคลนี้ถูกถามปัญหา พูดกลบเกลื่อนพูดนอกเรื่องแสดงอาการโกรธ ขัดเคือง และไม่พอใจเมื่อเป็นอย่างนี้ บุคคลนี้ชื่อว่าผู้ไม่ควรพูดด้วยแต่ถ้าบุคคลนี้ถูกถามปัญหา ไม่พูดกลบเกลื่อนไม่พูดนอกเรื่อง ไม่แสดงอาการโกรธ ขัดเคืองและไม่พอใจ เมื่อเป็นอย่างนี้บุคคลนี้ชื่อว่าผู้ควรพูดด้วย ชาวโลกพึงรู้จักบุคคลได้ด้วยการมาร่วมประชุมสนทนากันว่า ผู้นี้ ควรพูดด้วยหรือไม่ควรพูดด้วย ถ้าบุคคลนี้ถูกถามปัญหา พูดฟุ้งเฟ้อพูดย่ำยี พูดหัวเราะเยาะคอยจับผิด เมื่อเป็นอย่างนี้บุคคลนี้ชื่อว่าผู้ไม่ควรพูดด้วย แต่ถ้าบุคคลนี้ถูกถามปัญหา ไม่พูดฟุ้งเฟ้อ ไม่พูดย่ำยี ไม่พูดหัวเราะเยาะ ไม่คอยจับผิด เมื่อเป็นอย่างนี้บุคคลนี้ชื่อว่า ผู้ควรพูดด้วย ชาวโลกพึงรู้จักบุคคล ได้ด้วยการมาร่วมประชุมสนทนากันว่า ผู้มีอุปนิสัย หรือไม่มีอุปนิสัย บุคคลไม่เงี่ยหูฟังชื่อว่า ไม่มีอุปนิสัย บุคคลผู้เงี่ยหูฟังชื่อว่า มีอุปนิสัย บุคคลนั้นผู้มีอุปนิสัยย่อมรู้ธรรมอย่างหนึ่ง กำหนดรู้ธรรมอย่างหนึ่ง ละธรรมอย่างหนึ่ง ทำให้แจ้งธรรมอย่างหนึ่ง เขาเมื่อรู้ยิ่งธรรมอย่างหนึ่ง กำหนดรู้ธรรมอย่างหนึ่ง ละธรรมอย่างหนึ่ง ทำให้แจ้งธรรมอย่างหนึ่ง ย่อมสัมผัสความหลุดพ้นโดยชอบ การสนทนากันมีประโยชน์อย่างนี้ การปรึกษากันมีประโยชน์อย่างนี้ อุปนิสัยมีประโยชน์อย่างนี้ การเงี่ยหูฟังมีประโยชน์อย่างนี้ คือความหลุดพ้นแห่งจิต เพราะความไม่ถือมั่น ชนเหล่าใดเป็นคนมักโกรธ ฟุ้งซ่าน โอ้อวด พูดเพ้อเจ้อ ชนเหล่านั้นชื่อว่ายึดถือถ้อยคำที่ไม่ประเสริฐ มองดูเรื่องผิดพลาดของกันและกัน ชนเหล่าใดชื่นชมทุพภาษิต ความพลั้งพลาด ความหลงลืม ความพ่ายแพ้ของกันและกัน พระอริยะไม่พูดถึงเรื่องนั้นของชนเหล่านั้น แต่ถ้าบัณฑิตรู้จักการอันเหมาะสมแล้ว ประสงค์จะพูด ควรมีความรู้ ไม่โกรธ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่โอ้อวด ไม่ใจเบาหุนลั่นพลันแล่น ไม่คอยจับผิด พูดแต่เรื่องที่เกี่ยวกับบุคคลผู้ดำรงอยู่ในธรรม เป็นเรื่องที่พระอริยะประพฤติกันมา เพราะรู้ทั่วถึงโดยชอบ เขาไม่พูดริษยา บุคคลควรชื่นชมถ้อยคำที่เป็นสุภาษิต ไม่ควรเลื่อมใสถ้อยคำที่เป็นสุทุภาษิต ไม่ควรใส่ใจถึงความแข่งดี และไม่ควรคอยจับผิด ไม่ควรพูดทับถม ไม่ควรพูดย่ำยี ไม่ควรพูดเลาะแหละ ไม่ เพื่อความรู้ เพื่อความเลื่อมใส สัตบุรุษทั้งหลาย จึงมีการปรึกษากัน พระอริยะทั้งหลายย่อมปรึกษากันเช่นนั้นแล นี่เป็นการปรึกษากันของพระอริยะทั้งหลาย บุคคลผู้มีปัญญารู้เรื่องนี้แล้ว ไม่ควรถือตัว ควรปรึกษากัน กถาวัตนสูตรจบ ท้ายที่สุดนี้ ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎกจงบังเกิด เป็นสิริสวัสดิ์พัฒนมงคลแด่สาธุชนทุกท่านดังนี้ ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนจมไข ขอเดชะพระไตรรัตน์กำจัดภัย เจริญชัยเจริญสุขทุกท่านเทอญ นมัสการคณะพระอาจารย์ นมัสการพระคุณเจ้า ธรรมะสวัสดีครับ